สวัสดีครับแต่ โอเคเดี๋ยวมาลองอัดคลิปกันในรถนะครับ ก็ ขับรถไปด้วยกำลังกลับบ้านนะครับแล้วก็ฝนกำลังตกด้วยอ่าแล้วก็เราตอนนี้เราใช้ตัวกล้องตัว ดี เจ ไอ ตัวอะไรวะ ห้า Pro Action ห้า Pro นะครับตัวใหม่ล่าสุดของ ดี เจ ไอ นะครับก็ ติดไมโครโฟนนะครับเชื่อมกับไมโครโฟน ไมค์ทุ่งนะครับแล้วก็ลอง test ด้วยระบบเสียงนะครับ ก็ เอ่อ วันนี้ก็เราจะคุยเรื่องอะไรกันดี ก็จะคุยเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ ก็ เอ่อขอเล่าแล้วก็แชร์ประสบการณ์ในการทำธุรกิจนิดหน่อยนะครับแล้วก็จาก การที่ได้ได้ไปเรียนรู้มานะไปศึกษามาแล้วก็เผื่อทุกคนจะได้ เอ่อเอาไปใช้เผื่อมีประโยชน์เนาะ ผมว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันมีหลายเรื่องเนาะผมก็เกิดมาจาก เอ่อบ้านที่มีธุรกิจนะครับแล้วก็ เป็นเรียนจบมาก็เป็นพนักงานนะครับ เป็นลูกจ้างเป็นพนักงานทำงานในบริษัทนะครับเรา เคยอยู่ในองค์กรใหญ่นะครับก็คืออยู่ในเอ่อก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆเนาะ
นะครับตอบ
ก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งเอ่อแล้วก็ย้ายบริษัทโน่นนี่นั่นไปนะครับก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มา เอ่อก่อนที่ไปถึงตรงนี้ก็ถือว่าผมอยู่เซ็นทรัลมาสิบปีเนาะอยู่ตั้งแต่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าทำงานที่แรกคือท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต นะก็อยู่แผนกอาหารสดเบเกอรี่นู่นนี่นั่นมาเติบโตมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้ไปอยู่สำนักงานใหญ่นะครับก็ประมาณสิบปีนะ ดูแลสายงานของอาหารสดนะครับ หลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่โลตัสนะครับเรียนจบปริญญาโทก็ย้ายไปอยู่โลตัสไปสมัครงานเพราะว่าเซ็นทรัลไม่เพิ่มเงินเดือนให้ <laughs> ก็เลยย้ายมาอยู่ที่ อืมที่โลตัสนะครับ ก็ใช้ ใช้วุฒิเออก็คือจริงๆก็เซ็นทรัลเป็นองค์กรที่ดีนะเป็นองค์กรที่ เขาเรียกอบอุ่นน่ารักนะครับแล้วก็ pressure ความ เออคือไปอยู่หลายที่เนี่ยข้อดีมันคือได้เปรียบเทียบ วัฒนธรรมองค์กรแล้วก็ดูวัฒนธรรมแล้วก็ pressure นี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละบุคคลนะครับบางคนก็อาจจะชอบ ทำงานที่ เขาเรียกอะไรนะมี มี เอ่อพูดง่ายๆคือ challenge หรือว่าท้าทายหน่อยนะครับแต่ว่าบางองค์กรก็อาจจะแบบอ่าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่ถึงว่าเรื่อยขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะเบากว่าแล้วกันนะครับผมมองว่าถ้าเทียบกับเซ็นทรัลกับโลตัสเนี่ยมัน โลตัสนี่เยอะกว่าเยอะกว่าเยอะเยอะกว่าเยอะเลยแหละ <laughs> นะครับครึ่งๆเลยนะครับ pressure นะครับไม่ว่าจะเป็นยอดขายด้วยด้วยตอนนั้นโลตัสเป็นของประเทศอังกฤษด้วยนะครับ สไตล์ฝรั่งกับสไตล์เอ่อ เอ่อเซ็นทรัลอ่ะมันก็จะเป็น คนละแบบกันคือ โลตัสเขาจะค่อนข้างเน้น performance นะครับตัวเลขต้องได้นู่นนี่นั่นต้องได้โปรเจกต์ต้องได้นะครับแต่เขาไม่ได้ค่อยยุ่งวิธีการมากวิธีการคุณก็ไปบริหารจัดการเอา นะครับ เนาะ แต่ว่างานคุณจะต้องได้ผลงานคุณจะต้องได้ performance คุณจะต้องได้นะครับ ก็ แต่ส่วนของเซ็นทรัลเนี่ยผมว่าคือทำตาม เค พี ไอ เนาะแล้วก็มีเป้าตามแผน แต่อันนึงที่ผมมองว่ามันแตกต่างกันคือเซ็นทรัลน่ะเขาจะมี เป้าค่อนข้างแบบชัดเจนคือเป้าใหญ่แล้วก็กระจายมาสู่สู่เอ่อ คือ top down อ่ะเรียก top down นะครับก็น่าจะเข้าใจถ้าคนอยู่เคยอยู่องค์กรก็คือ ถ้าคุณมีเป้าเดียวกันกระจายว่าเออคุณต้องทำเรื่องนี้ด้วยกันทั้งหมดนะโอเคทุกคนมันจะพร้อมใจกันแผนกนู้นไปคุยมันก็จะเออทำด้วยกันได้แต่บางทีบางองค์กรอย่างกับของโลตัสอันนี้ไม่ได้ขายนะแต่ว่าคือวัฒนธรรมผมว่าเขาเป็นแบบนั้น ก็คือมันเป็นองค์กรที่ค่อนข้างมีการแข่งขัน ทั้ง ทั้งภายนอกแข่งขันกับภายนอกแล้วก็เป็นการทำงานที่เร็วแล้วก็ภายในก็ค่อนข้างจะทุกคนเหมือนสตรองใน เค พี ไอ ของตัวเองนะครับแต่คนอื่นเนี่ยพอ แหมการร่วมมือเนี่ยมันมีข้อข้อดีและข้อด้อยนิดนึงแล้วกันว่า พอมัน strong ทีม strong ดีไหมดี เป้าหมายทำได้ไหมทำได้แต่ว่าการร่วมมือกันระหว่างแผนกอื่นเนี่ยมันก็อาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรพูดอย่างนี้ดีกว่า ก็อันนี้ก็เล่าจากส สรุปเนาะแต่ว่ามุมอื่นก็ดีครับเรื่องสวัสดิการเรื่องอะไรดีโอ้โหก็หลายเรื่องก็ดีหมดนะครับเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ดี นะครับก็ เอ่อเล่าพาไปอยู่ตรงนั้นแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยว คือจริงๆคลิปนี้ก็จะเล่าและคุยกันนะครับเผื่อเก็บไว้เป็น record เผื่อ ลูกหลานมาดูหรือนู่นนี่นั่นมาดูเนาะว่าเออเราเรียนจบทำงานนะครับการสร้างธุรกิจก็เป็นเรื่องสำคัญในยุคสมัยของ ปีนี้นะครับปีสองพันยี่สิบห้าเดือนตุลาคมเออลืมบอกวันอัดบอกวันไปด้วยเพราะว่า โอ้โหผมไปเรียนคือ เราก็ไปเรียนรู้มาเยอะเนาะ ตอนนี้ก็มีทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ทั้งอะไรต่างๆซึ่ง เอ่อการหาข้อมูลก็เป็นเรื่องอะไรที่ดีนะครับถ้าคนใช้ให้เป็นประโยชน์เนี่ยโอ้โหมีข้อมูลมากมายมหาศาลคนเก่งๆมาเผยแพร่มานู่นนี่นั่นนะครับแต่ต่อฟังฟังก็ต้องกรองด้วยเนาะก็ต้องตามคนให้ถูกนะครับตามคน เอ่อก็เราก็จะชอบคนที่มีวิสัยทัศน์นะครับ คือเก่ง ก็ก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าต้องมีวิสัยทัศน์นะครับแล้วก็มีขั้นตอนแล้วก็ แล้วก็แล้วก็พยายามถอดแบบเข้ามานะครับพยายามถอดแบบพยายามเอา learning ของคนที่เก่งเฮ้ยเขาเก่งเรื่องอะไรเฮ้ยคุณตันเขาชอบเรื่องนี้นะคุณท็อปชอบเรื่องนี้นะ ซี เค ชอบเรื่องนี้นะ เออพี่กระทิงก็ชอบเรื่องคือเขาเก่งคือคนเรามันเก่งไม่เท่ากันอยู่แล้วนะ คือต้องดูว่าเฮ้ยเราบอกโอ้โห พี่กระทิงเขาเก่งนู่นท่านู่นท่านี่คือเราจะก๊อปเขาเลยไม่ได้ คือเราไม่เหมือนเขาเราต้องดูว่าอ๋อแต่ให้ดูวิธีคิดว่าอ๋อเขาคิดอะไร เขาทำยังไงเขาสร้างองค์กรยังไงเขาสร้างทีมยังไงเขาเขา หาโอกาสแบบไหนนะครับเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เรา สิ่งที่เราต้องมองนะครับถามว่า อืม ผมว่าแรกๆอะคน เอ่อ ถ้า เอ่อในมุมในในมุมของ ลูกจ้างอะมันก็อาจจะมองยากนะแต่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มมาทำธุรกิจแล้วเนี่ยคุณจะอ๋อ คุณจะเริ่มมีคำว่าอ๋อเพราะอะไรไหมลูกจ้างทำงานหน้าเดียว เออลูกจ้างอะทำงานแค่หน้าเดียวลูกจ้างทำงานคืออ่ะคุณงานรับผิดชอบคุณก็รับผิดชอบแค่นี้ถามว่าเราดู operation เราก็ทำแค่นี้เราไม่ต้องทำ marketing เราไม่ต้องทำบัญชีเราไม่ต้องทำ อาร์ แอนด์ ดี เราไม่ต้อง research เราไม่ต้อง เก็บอะไรแบบ คือเราทำ เรื่องหน้าร้านก็ทำหน้าร้านอย่างเดียวเราก็ไม่ได้มาจำเป็นต้องมาทำเรื่องเขาเรียกอะไรนะ เรื่องอื่นน่ะนะครับ นี่คือมุมของลูกจ้างเพราะว่าองค์กรใหญ่ก็คุณก็จะฝึกอยู่ได้ ได้ได้ส่วนหนึ่งแค่นั้นของในองค์กรอย่าลืมว่าโครงสร้างของบริษัทอะถ้าคุณเข้าใจคุณจะรู้ว่าเฮ้ย มันมี ซี อี โอ มันมี ซี อี โอ มันมีนู่นนี่นั่นมันมี director แต่ละแผนกมันนู่นนี่มันมีหลายแผนกองค์องค์ประกอบมันเยอะมากนะครับก่อนจะเป็นองค์กรใหญ่ ก็อันนี้ก็ต้องไปเรียนรู้กันซึ่ง ใน การสร้างธุรกิจอ่ะนั่นแหละคุณจะต้องเข้าใจโครงสร้างขององค์กรเรื่องพวกนี้ ซึ่งถ้าในมุมของพนักงานอ่ะ ประจำอ่ะผมว่ามันมันมันคิดไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้หรอกนอกจากว่าคุณเอ่อเริ่มเริ่มไปเรียนรู้เริ่มไปอ๋อเริ่มเข้าใจโครงสร้างองค์กรและเอ้ยไอ้ไอ้ คืออะไรวะนู่นนี่นั่นเอ่อ mission vision มันคืออะไรตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะแบบว่าเออ หรือถ้าเราเราเราเป็นลูกจ้างเราพอเข้าใจอ๋อโอเคอันนี้ vision ของบริษัทเนี่ย แต่พอเรามีบริษัทของตัวเองอ่ะมันก็ต้องจริงๆก็คือ วัฒนธรรมองค์กรอ่ะหรือว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้อ่ะมันคือเรื่องอะไรมันก็คงต้องทำคล้ายๆกันแต่สเกลอาจจะเล็กลงนะครับ ก็ว่ากันไป อันนี้ก็จะเล่าถึงว่าเอ้ย เอ่อการ การคิดมุมมองอะไรต่างๆนะครับแต่ เอ่อการที่เป็นลูกจ้างมาหรือการที่ เอ่ออยู่เป็นพนักงานมาผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะมันไม่เสียหายอะไรเลย บางคน ไม่ได้เป็นธุรเป็นเจ้าของธุรกิจโดยที่ไม่ได้เป็นลูกจ้างผมว่า เออไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามัน บางคนจะทำได้นะแต่ผมคิดว่าคุณต้องเรียนรู้ คุณต้องรู้คุณเข้าใจการบริหารนะคุณไม่เคยบริหารคนคุณไม่เคยโดนด่าคุณไม่เคยกดดันคุณไม่เคยนู่นนี่นั่นอ่ะคุณจะ คุณจะไม่เข้าใจหรอกของพวกเนี้ย เออคุณไม่เคยอยู่ในภาวะนั้นนะคุณจะไม่เข้าใจคุณต้องเรียนรู้ครับคุณต้องเป็นลูกจ้างคุณต้องยอมไปฝึก ไปไปฝึกตัวเองไปนู่นนั่นตัวเอง คุณต้องยอมครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วมันอยู่ที่ว่าคุณเก็บเกี่ยวได้มากแค่ไหน แล้วก็คุณได้เรียนรู้อะไรจากมันมานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะแชร์ให้นะครับแล้วก็ เอ่อ พูดถึงเรื่องอ่าอ่าพอเราเราเราทำในสองบทบาทนะในคนเดียวกันนะครับซึ่งก็แล้วแต่คนอันนี้ mindset แล้วแต่คนแต่ผมอะยังไงผมต้องทำหลายอย่างอยู่แล้วเพราะอะไรไหมเพราะอันนี้มันก็คือ mindset เดี๋ยว mindset เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่เดี๋ยวมาคุยกันอีก part หนึ่งเลย นะครับเพราะว่า mindset เนี่ยเป็นเรื่องที่โอ้โหเขาเรียกอะไรนะ หลากหลายมากนะครับผมก็ไปเรียนรู้มาเยอะแยะมากมายฟังคนนู้นมาไปทั้งไปเรียนทั้งไป take course ทั้งไปนู่นทั้งหลายๆธุรกิจเนาะเอ่อที่เราทำทั้งเป็นออนไลน์อสังหาริมทรัพย์นู่นนี่นั่นธุรกิจค้าปลีก โอ้ คือไม่เหมือนคือแต่ละแต่ละไม่เหมือนกันละกันแต่ละแต่ละแต่ละธุรกิจไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับนั่นคือแต่ว่า พอเราไปศึกษาหลายๆเรื่องเนี่ยเราก็เออเขาก็พอเข้าใจนะว่า เราจะมี mindset ยังไงนะครับ ก็เราเป็นว่าอันว่าคุณอ่ะคุณต้องมีหลายหลาย skill อ่ะในตัวคุณคุณถึงอยู่รอดได้ในสมัยนี้ผมบอกได้เลยคุณทุนทำงานเป็นลูกจ้างอย่างเดียวเป็นพนักงานเป็นเงินเดือนอย่างเดียวให้เงินเดือนสองแสนสามแสนอีกเอา นะครับ คนเงินเดือนเยอะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม อายุคุณเยอะขึ้น แล้วจะเป็นยังไงต่อ ก็เมื่อไหร่ที่เศรษฐกิจไม่ดีครับคุณก็จะเป็นคนแรกๆอายุเยอะด้วยแล้วก็ เออผมผมต้องบอกว่าผมมีประสบการณ์เรื่องนี้นะเออตอนตอนที่ผมทำที่โลตัสนะครับก็ เราอยู่ในแผนก Support Office เหมือนว่า อาจจะ เออเป็นแผนกไม่ทำเงินน่ะโอ้ตอนนั้นก็ไม่รู้อายุสามสิบกว่า สามสี่สามห้ามั้งเออแต่สุดท้ายก็คือเรียกเอ่อมีมีการจ่ายแพ็กเกจออกมานะครับว่าอ๋อโอเค อ่าฉันให้คุณนะอายุงานห้าปีเจ็ดปีแล้วคุณก็ได้ตาม กฎหมายแรงงานค่าตกใจเท่าไหร่หนึ่งเดือนสองเดือนนู่นนี่นั่นปลอบขวัญทำงานอะไรก็ว่าไปอาจจะมีโปรเจกต์ให้ทำต่อนู่นนี่นั่นอ่าก็ก็เป็นเรื่องที่เขาคือบริษัทเขาแฟร์กับเราอยู่แล้วเขาไม่โกงเราหรอกนะครับต่อได้เลยบริษัทเขาไม่เอาเปรียบอยู่แล้ว แล้วเขาทำตามกฎหมายแล้วเขามากกว่ากฎหมายด้วยซ้ำนะครับซึ่งเราก็ยอมรับได้อยู่แล้วนะครับแต่ คนที่ไม่เคยทำงานอ่ะคนคนคนที่ พนักงานใหม่หรือนู่นนั่นอ่ะอายุอายุน้อยๆคงไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้เท่าไหร่หรอกเพราะอะไรไหมเงินเดือนคุณไม่เยอะ พอเงินเดือนคุณสูงเมื่อไหร่แล้วนู่นนี่นั่นคุณอยู่ในตำแหน่งที่แบบอืมแล้วก็เศรษฐกิจอาจจะเกิดวิกฤตหรืออาจจะ อะไรก็แล้วแต่มีวิกฤตอะไรสักเรื่องหนึ่งอ่ะที่รุนแรงนะครับก็ แน่นอนคือการบริหารจัดการอ่ะมันก็คือต้อง คนเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นเขาเรียกกันเป็นฟิกคอร์สอ่ะเออ ทำไมบอกโอ้ยมีปัญหาต้องเอาคนออกทีเลย อ้าว <laughs> ถ้ายอดขายคุณได้กำไรคุณคุณกำไรน้อยคุณจะจ้างพนักงานสิบคนมายืนทำไมอ่ะถูกไหม มาทำทำอะไร เอามาทำงานอะไรยอดขายไม่ได้จะมาแบกอย่างนี้ไว้เหรอซึ่งเราก็ต้องเข้าใจแฟร์ๆอันนั้นคือมุมแนวคิดของลูกจ้างโอ้ยบริษัทไม่ดีโทษไม่ใช่ คุณต้องไปถ้าเป็นบริษัทคุณล่ะ เออคุณสมมติว่ากำไรเหลือเหลือละเดือนเดือนละหนึ่งแสนกำไร คุณจ้างลูกน้องห้าคนเงินเดือนเท่าไหร่สองหมื่นสามหมื่นห้าคนก็แสนกว่าแล้ว คุณคิดว่าคุณจะทำยังไง เออถ้ากำไรปกติกำไรคุณเดือนละประมาณสี่ห้าแสนเหลือกำไรเดือนละแสน พนักงานที่เราแบกเราจะทำยังไง ถ้าคุณไปเป็นผู้บริหารหรือว่าเป็นเจ้าของของคุณเองอ่ะคุณไม่ต้องเป็นธุรกิจใหญ่หรอกเป็นธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวร้านค้าอะไร คุณแบกเรื่องพวกนี้ไม่ได้คุณก็ต้อง อาจจะ เอ่อลด งานหรือไปเพิ่มงานอะไรต่างๆมันคือมันมีหลายวิธีการนะอันนี้ซึ่งซึ่งคงไม่ต้องเล่าว่าจะต้องทำยังไงหรืออะไรยังไงเพราะว่า อืมก็ลองลองไปศึกษาดูนะครับซึ่งแต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าเฮ้ยคนเงินเดือนเยอะเออเรื่องเรื่องพวกนี้ต้อง ต้อง ระวังไว้นิดหนึ่งคือต้องมีว่ามี mindset ตรงนี้ว่าเฮ้ยวันหนึ่งอ่ะ ผมก็เคยได้ยินนะรุ่นพี่เขาบอกว่าเฮ้ยแม่งเดี๋ยวเงินเดือนเยอะเดี๋ยวมันก็โดนไล่ออกเดี๋ยวมันก็นู่น เอ้ยวันหนึ่งมันมาจริงๆนะ <laughs> วันหนึ่งมันมาจริงๆ เออมันมาจริงๆมันมาจริงๆมันมาจริงเลย บางทีไม่ต้องเยอะมากหรอกแต่ก็ต้องออก เออเพราะว่าอะไร ก็บริษัทเขาแบกไม่ไหวอ่ะเออเขาก็ต้องเอาออก ก็แน่นอน มันก็คุ้มค่ากว่าที่ฉันต้องมาจ้างเธอตลอดไปอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีกฎกฎหมายว่าเออกูต้องอยู่มันตลอดชีพเมื่อไหร่ ไม่มีนะ เออ องค์กรไหนก็แล้วแต่เหอะผมว่าตอนนี้เป็นเหมือนทุกองค์กรนะครับไม่ได้บริษัทญี่ปุ่นบริษัทฝรั่งนู่นนี่นั่น บริษัทไทยเป็นเหมือนกันหมดครับ เนาะซึ่งมันก็เลยเป็น second job หรือว่า gig economy หรือว่าอะไรต่างๆที่เขาเรียกกันอ่ะก็คือคุณต้องมีงานสองสามอย่างแล้วกันนะอ่ะ ผมก็ไม่บอกว่าคุณจะไปสร้างคุณจะเก่งเรื่องอะไรคุณจะไปสร้างอะไรเออคุณก็ต้องไปหาแล้วก็เกิดจากความสามารถของคุณเองแต่คุณอย่าหยุดหาแค่นั้นเอง คุณจะหยุดหาผมบอกเลยเลยอย่าหยุดหา มีสองไม่พอต้องมีสามมีสามไม่พอต้องมีสี่มีสี่ไม่พอต้องมีห้า ห้าทางจำไว้นะไอ้น้อง จะบอกไว้ให้ ต้องมีรายได้ห้าทาง ถ้ารายได้ไม่ถึงห้าทางอย่าหยุด แต่ ถ้าเหลือสี่ทางแล้วเพิ่มหาเพิ่มเป็นทางที่ห้า อันเนี้ยสิ่งที่ผมจะบอก นะครับนี่คือ mindset ผมเล็กๆนะอันหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับว่า เป็นยังไง อ่ะ พอเราคิดว่าเฮ้ยเราอ่านนี้ก็เล่าเหมือนประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ประประสบการณ์ต่างๆนะ พออย่างนั้นเราก็ทำธุรกิจ เราทำธุรกิจเสร็จแล้วก็ เราก็เริ่มหาหาหาธุรกิจก็เดี๋ยวคงจะเล่า part ในเรื่องของการสร้างธุรกิจนะครับว่าธุรกิจของ King Good Shop เนี่ยเกิดมาจากอะไรยังไงบ้างนะครับก็เป็น part หนึ่งที่อยากจะเล่านะอยากจะเก็บประสบการณ์นี้อยากจะเล่าแล้วถ่ายทอดให้กับ เอ่อคนรุ่นหลังหรือว่าน้องๆหรือว่าใครที่ได้ดูนะครับก็ถือว่าแชร์ประสบการณ์กันนะฮะไม่ไม่ไม่อยากจะสอนใครนะประสบการณ์ไหนเอาไปใช้ได้ก็เอาไปใช้นะครับเอาไปเรียนรู้ได้ก็เอาไปเรียนรู้นะครับ ต้องบอกว่าเอ่อ King King Good Shop เนี่ยเกิดมาจาก ผมทำงานอยู่ที่เซ็นทรัลนะครับแล้วผมก็ เอ่อ เดี๋ยวขออีกคลิปนึงแล้วกันเดี๋ยว part คลิปนี้ไปก่อน